สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องมงคลชีวิตมีสิทธิ์กันทุกคนครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมมาทำคลิป เอ่อลำดับความสำคัญของของพระสมเด็จกันกันละกัน อ่าพระสมเด็จพระสมเด็จเนี่ยว่ากันว่าสมเด็จพระจารย์โตสร้างเป็นยุคต้นๆของกรุงรัตนโกสินทร์ครับ สมัยก่อนเนี่ยคาดจะว่าน่าจะอยู่ที่รสี่รห้ารประมาณนี้ครับ อันนี้ที่มาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือว่าสมัยนั้นเนี่ยเอ่อ คนเราเนี่ยยังไม่ได้เลิกทาสและก็แล้วแล้วก็แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อเขาว่ากันว่าประชากรในในในสมัยรห้านี่มีแค่ห้าล้านคน แต่ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วต้องมีมากกว่านั้นนิดๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว คนในสมัยนู้นก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทะเบียน สมพระพระสมเด็จเนี่ยครับมีเซียนบางท่านบอกว่าสร้างน้อยสร้างหลักหมื่นหรือหลักพัน แต่ในในมุมมองของผมเนี่ยผมเคยพูดไปคลิปต้นๆแล้วว่าเออเนี่ย เออผมคิดว่าสร้างเป็นหลักล้านองค์ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งท่านสร้างเพื่อเอาแจกประชาชนทุกกิริยาวัตรกิริยากิริยาบถของ เอ่อสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยจะจะแจกพระสมเด็จนั่นก็หมายความว่าเอ่อบิณฑบาตแจกเอ่อสวดมนต์แจก เอ่อพ่อค้าวานิชแจกพายเรือข้ามแจกเอ่อแจกไม่พอเอาไปโยนน้ำอย่างเงี้ยครับเอ่อมีหลักฐานหลายอย่างที่ชี้ชัดว่าเอ่อพระพระสมเด็จเนี่ยสร้างเยอะครับ สร้างเยอะสร้างเยอะเอ่อหนึ่งก็เป็น หนึ่งก็เป็นเอ่อเวลาที่เกิดโรคหาหรือโรคระบาดเนี่ยสามารถเอามา สามารถจุ่มเป็นกระสายยาได้เลยก็แสดงว่ามันมีอยู่เยอะถูกไหมครับมันถึงจะมีมีมาใช้ได้เลย สองก็มวลสารของพระซุ้มกอเนี่ยว่ากันว่า เอามาถึงสองลำเรือหรือไม่ก็สองเล่มเกวียนนะครับเอามาเอามาถึงสองและอีกอย่างหนึ่งพอเรามาส่องเป็น พอเรามาส่องเป็นพระสมเด็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นส่วนที่เป็นซุ้มกอเนี่ยน้อยมาก ก็แปลว่าเอามาเยอะแล้วแล้วมีอยู่ในน้อยแปลว่าคงต้องสร้างเยอะด้วยถูกไหมครับสามเอ่อสามสามเอ่อสามเอ่อสามก็ก็เวเวลาที่สมเด็จเอ่อเวลาเวลาที่สมเด็จแจกเนี่ยครับจะสังเกตดูว่ามันจะไม่มีเงื่อนไขอันใดเลย ก็คือว่าเอ่อเข้าแถวรับกันทุกวันก็ว่าได้ เอ่อแล้วทีนี้ก็ก็คงจะทำอยู่อย่างนั้นหลายปีครับก็หลายปีคนที่ไปมาหาสู่มามาไหว้พระมาไหว้สมเด็จนี้ก็จะ ก็จะพลอยได้พระสมเด็จตามไปด้วยอ่า ต่อมาครับต่อต่อต่อมาอ่าเรื่องพระเรื่องพระสร้างเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราผมคิดว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่คิดว่าเยอะมันจะมีคนที่คิดว่าเยอะ แล้วก็มีคนที่คิดว่าน้อยเพราะฉะนั้นเอาเอาเรื่องนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแต่ผมจะหยิบยกประเด็นหนึ่งเข้ามาให้ให้ทุกคนได้ฟังหรือว่ามาให้ทุกคนได้ลำดับกันครับ สมัยรรัชกาลที่ห้าเนี่ยจะมีจะมีจะมี จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่รัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยไปสมเด็จไปประพาสก็คือหมายความว่าไป ต้องไปเที่ยวเออไปไปต่างประเทศ ครั้งนั้นนะถ้าพูดกันในความเป็นจริงคือก็เอาตัวเองเนี่ยไปเป็นไปเป็นตัวประกันให้กับประเทศไทยนะบังเอิญว่ารัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยก็เอาสมเด็จไกเซอร์ไปองค์เดียว เอ่อก็มีเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่าว่าถ้าท่านใส่กระเป๋าเสื้อแล้วทีนี้มันมีมันมีคนหรือมีคนมองเห็นมีแสงเรืองรองมาแล้วก็ถามถาม ในหลวงของเราในรัชกาลที่ห้าเนี่ยว่าท่านพกสิ่งใดมาเนี่ยในหลวงก็บอกก็ควักออกมาให้ดูเป็นสมเด็จไกเซอร์ครับ ทีนี้กูรูบางท่านก็บอกว่าพระสมเด็จนี่เด่นเรื่องเด่นเด่นเรื่องถ้าใครมีพระสมเด็จไปไหนมีคนรักไปไหนมีคนให้เกียรติถูกไหมครับถ้าเทียบกันจริงๆแล้วระดับพระมหากษัตริย์ สมัยนั้นก็จะมีพม่าที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่ประเทศอินเดีย ปรากฏว่าพม่ากษัตริย์พม่าที่อยู่ประเทศอินเดียเนี่ย ไม่ได้รับเกียรติเหมือนอย่างที่ รัชกาลที่ห้าหรือในหลวงรัชกาลที่ห้าของเราไปซึ่งก็ท่านท่านก็ไปพักที่ นอตติงแฮมหรือพระพระราชวังนอตติงแฮมแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ของอังกฤษสมัยก่อนเนี่ยก็มาทรงมาลรองรองรับด้วยพระพระองค์เองคือ ลงมาลงมารอที่ถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเหตุการณ์หลายอย่างที่ชี้ว่าชี้ว่าเออ รัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยเออทรงทรงได้รับเกียรติครับ อ่าส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งก็ประเทศไทยเราก็มีมีมีพระคู่บ้านคู่เมืองก็จะเป็นพระสมเด็จนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเพื่อนๆที่เจอพระสมเด็จอยู่ในคอคอเพื่อนๆด้วยกันขอความกรุณาครับให้เกียรติกันนิดนึงอย่ามองว่าเป็นพระแท้คนเดียวเพราะว่าโอโอกาสที่เราจะกินแหนงแคงใจมันจะมี ไปคลิปนี้สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ